เดี๋ยวจะพาไปภูเขาไหแม่ริมนะครับ มีใครรู้จักมั้งครับ เปิดใหม่นะครับ มาทำความรู้จักกันครับ แล้วก็ไปถ่ายรูปเช็คอินกันด้วยครับ คลิปนี้เราอยู่กันที่เชียงใหม่นะครับ sadoodta ตั้งแต่ป้ายโฆษณานะครับ ตรงแยกแม่ริมนะครับ ขับรถลงมาจากม่อนแจ่มเห็นป้ายนี้ปุ๊บอืมเดี๋ยวลองไปเช็คอินกันหน่อยแล้วกันนะครับ ไปดูว่าที่นี่มีอะไรน่าสนใจกันบ้าง ไฮไลท์ที่ทุกคนมาถ่ายรูปกันก็คือนี่แหละครับภูเขาไหครับผม
แข็งแรงครับ แล้วก็ไม่ไม่ต้องกลัวสัตว์ร้าย มันมันร้อนครับ
ว้าขึ้นได้
อยู่ไม่ได้ ใช่ครับ
พร้อมกับการปีนภูเขาไห
นะ
Get so twisted up sometimes it's hard to catch a breath. If I keep doing this,
เหมือนใช้พลังไปหมดแล้ว
ดูไฮแบบนี้แล้วก็ได้อารมณ์ความเกาหลีนิดๆนะครับ สำหรับที่นี่ครับชื่อว่าเกรียงไกร Outlet ครับผม
ที่นี่ไม่ใช่มีแค่ภูเขาไหให้ทุกคนไปถ่ายรูปนะคะ แต่ว่าเป็น Outlet ด้วยค่ะ มีของฝาก ไปดูข้างในดีกว่า
Couldn't decide how I wanted to sound, how I was gonna sing.
กระเทียมโทนดองไห
เฮ้ย
ดองในไหที่เราไปขึ้น้เมื่อกี้เนี่ย
โอ
ขิง
เดี๋ยวลองแพ็คใส่กล่อง
ขิงดอง
อืม
มีกล่องเล็กๆให้
ลูกดองอันเล็กเจ็ดสิบบาทค่ะ
ไม่เคยกิน
ทานไปได้เลยเป็นลูก
แอปเปริคอตเปรี้ยวแอปริคอต
อันนี้เปรี้ยว
เออ แอปริคอตแอปริคอตแอปริคอต
ดองเฉยๆไม่ให้สามรส
ไม่ต้องใส่สีอะแต่อันนี้แบบน่ากินค่ะ
ได้นะคะ
เฮ้ยชิมแล้วอันนี้ก็คือหมายถึงว่ายังไงคะต้องไปผ่าเอง
ดูก่อนค่ะ
แต่ว่ากินได้
ของเด็ดของที่นี่นะครับ กระเทียมท้อ แช่อิ่ม แล้วก็มีแบบดองนะครับ
ชิ้นใหญ่เลยปะ
น้ำลายไหลยัง
ขายดีนะคะท้อเนี่ย
หมายถึงแบบนู้นหรือแบบนี้คะ
บางคนก็ชอบเป็นกระปุกไป
ขอขออนุญาตนะคะ
อร่อยอ่ะ
สมัยก่อนนะครับที่
ชอบอ่ะ
อันนั้น
เนี่ยเป็นโรงงานแปรรูปผลไม้ครับ ก็ทำพวกนี้แหละครับ
ไอตัวนี้แปดสิบบาทค่ะ
แล้วก็ปุกใหญ่นะคะ
กระปุกใหญ่มันจะมีร้อยหกสิบ
มันไม่เปรี้ยว
แล้วก็สองร้อย
อ๋อ อันนี้คือร้อยหกสิบได้นานแค่ไหนคะ
ห้าสิบ ร้อยหกสิบ ไอตัวนี้
เดี๋ยวเอาไปกินจิ้มพริกเกลือให้ไหมอ๋อ
ตามอายุเลยค่ะหนึ่งปีถ้าเปิดแล้วใส่ตู้เย็น คิดว่าถ้าทานแล้วสักสามเดือนก็คงหมดนะคะ
อืมจริงด้วยมิถุนา
ตอนนี้เขาเปิดเป็นร้านขายของฝากนะครับ มีแบรนด์ของตัวเองด้วย แล้วก็มีของที่รับจากแบรนด์อื่นมาขายที่นี่ด้วยเหมือนกันนะครับ ก็คือมี หลากหลายแหละนะครับ เหมาะที่จะเป็นที่แวะแล้วก็มาซื้อของฝากกันนะครับสำหรับ
พี่บอยซื้อเป็นถุงหรือว่าเป็นกระปุกเดียว
ซื้ออะไรอ่ะ
ฮะนี่ไงอ่ะพี่ขวัญ
อ๋อ
แต่กระปุกดูเท่เดียวแต่ว่าต้องโหลดใส่กระเป๋า
อืม
เอาไปให้ทุกคนชิม ตาลอันนี้แบบพร้อมกินเลยไงเดี๋ยวผ่าเม็ดออกแล้ว นี่ไปผ่าเม็ดกินเองที่บ้านได้
ครีมเหรอ
ครีมถั่วเนยเอ้ยเนยถั่วถั่วลายเสือ
ครีม อืม
งาดำรสขิง
ยาโบราณครับ สลามอโอสถ
โอ้ ร้อยห้าสิบ นี่ก็ร้อยห้านี่ก็ร้อยห้า นี่ขายจินตนาการเอง ก็คิดอยู่เหมือนกัน ใช่ไหม
โอ้ยนี่มันกระเทียมคาเฟ่
ของจริงอ่ะ
โอ้โห
กระเทียมของจริง
อืม
นี่ น่ารักอ่ะ แบบอะไรเล็กๆก็แบบทำเป็นแบบ
อ๋อ
พวงแบบแขวนแขวนนะ
เออ นี่คือยาอะไรครับยากินผิด
แก้ปวดท้อง ยากินผิดกินผิดทำให้ปวดท้องอาหารเป็นพิษ เลยเรียกว่ายากินผิด
<laughs> ซื้อไปแล้วเราจะกินผิดไหมครับ
<laughs> เหมือนกินของผิด
เออแปลกดีอะ เฮ้ยแปลกเลย
แปลกดิ โอ้มีแบบยาที่แบบหน้าตาแบบโบราณโบราณอ่ะ นี่ยาอะไร ยาผงเหลือง
ยาเหลือง
แก้จุกเสียดบำรุงหัวใจคลื่นเหียนอาเจียน ยา ผงแดง เฮ้ย เหมือนกันหมดเลยแต่แค่สีเหลืองสีแดงสีดำ
มียาลมตากะโลก อืมอยู่แม่ริมโอ้ฉลาดสวยน่ารักเป็นแผนที่อ่ะ อืม
ไม่ชอบปั่น ทำไมไม่ปั่น
อร่อย
มีบ๊วยหนึ่งเม็ดอยู่ข้างล่าง
สดชื่นไหม
บ๊วย อืม อร่อยอ่ะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ